AAS Motorsport จับมือกลุ่มบริษัทบางจาก ส่งเสริมนักแข่งไทย สู่รายการแข่งขันความเร็วระดับโลก
ปีนี้นะฮะเราก็ได้ส่งทาง เติ้ลทัศนพลอินทรภูวศักดิ์นะฮะเข้าไปแข่งในรายการFIA F3 นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวในคนไทยณขณะนี้ที่ได้ร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับก็จริงๆมันต้องใช้เขาเรียกอะไรงบประมาณเป็นจำนวนมากนะฮะก็ต้องขอบคุณทางทีมบางจากเนี่ยนะครับที่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้สนับสนุน เติ้ลเนี่ยไปแข่งขันบนเวทีระดับโลกเช่นนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเติ้ลจะสามารถสร้างชื่อให้กับประเทศไทยไม่มากก็น้อยนะฮะในวงการมอเตอร์สปอร์ตของ บ้านเรานะครับก็ขออนุญาตนะครับฝากทุกท่านช่วยเชียร์ทีม AAS Motorsport ของเราด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งภายในงานกลุ่มบริษัทบางจาก ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน และ BCPG ผู้นำธุรกิจพลังงานสะอาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU สนับสนุนทีมแข่งรถ AAS Motorsport ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ส่งนักแข่งไทย เติ้ลทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ลงแข่งขันรายการ FIA Formula 3 Championship 2024 และ Formula Regional Middle East Championship 2024
เติ้ลธนพลนะครับ ปีนี้แข่งอยู่ในรายการ FIA Formula 3 นะครับ เป็น Support Race ของ F1 ก็ฝากแฟนๆ ตามเชียร์ด้วยนะครับทีม PHM ARX Racing ครับ